ฟังด่วนสุภโชคยิ้มซัปโปโรชนะแล้วส่วนอุราวะถึงเวลาปลดโค้ชด้าน บีจี ขอสู้ดอร์ทมุนด์ส่วนบุรีรัมย์อุ่นเครื่องยิงโหดจัดเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm ช่วงแรกผมขอไปพูดถึงเรื่องราวของการแข่งขันฟุตบอลเจลีกกันหน่อยเมื่อวานนี้สนุกมากนะครับในเกมที่อุราวะเรดไดมอนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรเกมนี้ไม่มีชื่อของสองนักเตะไทยสุภโชคยังไม่หายเจ็บส่วนเอกนิษฐ์ไม่มีชื่อเป็นเกมที่สองติดต่อกันนะครับแต่เกมนี้มันมาก เป็นทางฝั่งซัปโปโรนะครับที่บุกเอาชนะอุราวะสี่ประตูต่อสามทำเอาสุภโชคยิ้มเลยคือสุภโชคเนี่ยจะกลับมาช่วยซัปโปโรได้คือเดือนหน้าแล้วตอนนี้ถ้าเกิดซัปโปโรเก็บสามแต้มได้เรื่อยๆเนี่ย โอกาสรอดตกชั้นมันยังมีแต่พวกเขาต้องรักษามาตรฐานให้ได้นะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ซัปโปโรเล่นดีในนาทีจนถึงเจ็ดสิบอ่ะ เล่นดีมากนะครับบอลเท้าสู่เท้าแม่นยำแล้วก็จบคมวันนี้จบคมมาก คือซัปโปโรเนี่ยนะช่วงหลังเขาก็ทรงแบบนี้แหละต่อบอลคลองบอลได้ดีแต่จังหวะจบมีปัญหาแต่วันนี้มูซาชิซูซูกิปลดล็อกยิงสองลูกแล้วก็มีโคมาอิไดฮาชิโอคามุระ ได้สามแต้มสำคัญทำให้สถานการณ์เนี่ยยังดูดีขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังตามหลังโซนปลอดภัยเนี่ยอีกสิบคะแนนก็ยังเยอะอยู่นะแต่การที่เสมอโกเบชนะอุราวะที่เป็นทีมใหญ่ได้เนี่ยมันทำให้ซัปโปโรมีความมั่นใจนี่อาจจะเป็นเกมแห่งจุดเปลี่ยนฤดูกาลก็ได้นะครับเดี๋ยวได้สุภโชคกลับมาอีกเนี่ยเกมรุกก็น่าจะมีความหวือหวามากขึ้น การที่ซัปโปโรได้สามคะแนนเนี่ยโอ้โหโคตรสะใจแฟนบอลซัปโปโรเลยนะครับสุภโชคนี่ยิ้มมาก แต่อุราวะเรดเดมอนของเจ้าบุ๊กเอกฤทธิ์ปัญญาเนี่ยตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วนะครับโดยเฉพาะฮอกโมเฮดโค้ช จนถึงณตอนนี้คุณผู้ชมเชื่อไหม อุราวะคือทีมที่มี นักเตะมูลค่าสูงสุดในเจลีกเป็นทีมที่มีขุมกำลังเบอร์ต้นๆจ่ายค่าเหนื่อยเป็นอันดับสองของเจลีกแต่พวกเขาอยู่กลางตารางจนถึงณวันนี้ฮอกโมยังไม่สามารถหาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่ลงตัวของอุราวะได้เลยจับนักเตะไปเล่นตำแหน่งมั่วซั่วหมด แล้วฟอร์มการเล่นสามนัดหลังสุดเจอทีมในโซนหนีตกชั้นแพ้คาบ้านสองนัดคือแพ้โชนันกับแพ้ซัปโปโรแล้วก็บุกไปเสมอเกียวโตซังะหลังจบเกมนะครับคุณผู้ชมแฟนบอลอุระวะที่สนามไซตามะโหฮอกโมยับรวมไปถึงคอมเมนต์ใน อินสตาแกรม ก็มาแล้วนะครับฮอกโมเอา เพราะ อุระวะเรดไดมอนด์น่ะ ตัวผู้เล่นคือดีทุกอย่างดีหมด แต่โค้ชอ่ะเขายังไม่รู้จักทีมไม่รู้จักฟุตบอลเจลีก โดยตรงจริงๆครับคุณผู้ชมเห็นได้ชัดวิธีการก็ไม่ชัดเจนบอลคืนหลัง แล้วก็ตัวผู้เล่นเนี่ย คือสับไปมาทั้งที่ตัวผู้เล่นโคตรโหดนะเมื่อวานนี้สองคนที่ลงมาใหม่นี่คือมาจากยุโรปนะฮมมะกับนิตะ แต่ก็ส่งลงมาช้าไป ขณะที่ตัวผู้เล่นเก่าๆตัวผู้เล่นที่อยู่กับทีมนานๆเนี่ยฟอร์มไม่อยู่กับร่องกับรอยเมื่อวานนี้อุระวะเหมือนเล่นไล่โค้ชจริงนะครับก็เดี๋ยวรอดูน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันก็จะส่งผลโดยตรงต่อเอกนิษฐ์ปัญญาถ้าเกิดอุระวะเปลี่ยนโค้ชเนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องเริ่มต้นใหม่คราวนี้เขาจะดูผลงานจากการฝึกซ้อมแบบเต็มๆก็รอติดตามนะครับคือถ้าอุระวะจะไปลุ้นแชมป์อะฮอกโม ไม่ได้หรอกครับเพราะว่านี่คุมทีมมาจะครอบฤดูกาลแล้ว ทรงยังไม่มียังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้เลยเออก็เป็นเรื่องสั้นๆของฟุตบอลเจลีกที่มาพูดถึงกันนะครับทั้งเรื่องราวของอุระวะแล้วก็คอนซาโดเล่ซัปโปโรเมื่อวานนี้สนุกจริงๆแต่นั้นขยับไปพูดถึงเกมอุ่นเครื่องบิ๊กแมตช์ในวันนี้กันหน่อยนะครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะเจอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ สองทุ่มนะครับวันนี้ที่สนาม บี จี Stadium เจอกับผมที่สนาม บี จี ได้นะครับผมไปเป็นพิธีกรแล้วก็ดูเกมนี้ด้วย สนุก แน่นอนเมื่อวานนี้น่าตื่นเต้นมากนะครับดอร์ทมุนด์ เดินทางมาถึงยังประเทศไทยแล้วก็ได้มีกิจกรรมได้มีการฝึกซ้อมโอ้โหคนไปต้อนรับเยอะมากนะแฟนคลับดอร์ทมุนด์เยอะมากครับคุณผู้ชมคือดอร์ทมุนด์ฤดูกาลนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะโดยเฉพาะเฮดโค้ชเนี่ยใช้เป็นนูริซาฮินนี่ก็เป็นดาวเตะระดับท็อป ที่ผันตัวเป็นโค้ช แล้วก็มารับหน้าที่คุมทีมเกมแรกแฟนบอลก็สนใจ ไหนจะมีเซบาสเตียนฮันแลจูเลียนบัน ที่มาอีกนะครับคือบรรยากาศเนี่ยคึกคักแฟนบอลดอร์ทมุนด์นี่ต้อนรับดีมากนะมี โอ้โหหลายๆคนที่เป็นสตาร์มา น่าสนใจส่วนทางฝั่ง บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยมาโกโตะเทกุระโมริเนี่ยเปิดใจก่อนเกมเจอดอร์ทมุนด์เขาบอกว่าทั้งสองสโมสรกำลังเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นดังนั้นในเกมที่เจอกับดอร์ทมุนด์น่าจะเป็นเกมที่สนุกที่ผ่านมามีการฝึกซ้อมร่วมกันมากว่าสองสัปดาห์ทุกอย่างดีขึ้นเรื่อยๆเกมนี้ต้องเน้นเป็นพิเศษและเตรียมทีมให้ดีที่สุดใช้ศักยภาพทุกอย่างที่ บี จี มีสู้เกมนี้ เพื่อจะทำให้ดอร์ทมุนด์อยากกลับมาเจอ บี จี อีกครั้งเน่ ก็ยืนยันว่าจะพา บี จี สู้ให้สนุกที่สุดนะครับส่วนพี่เจชนาธิปสงกระสินโอ้โหพี่พี่เจเนี่ยเคยเจอทีมดังๆมาแล้วมากมายตอนอยู่ฟอนตาเล่ก็เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงมาแล้วนะครับพี่เจบอกว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยเป็นทีมที่ใหญ่มีทั้งโค้ชและผู้เล่นชั้นนำระดับโลกดังนั้นในเกมที่เจอกันในวันนี้เนี่ยจะเป็นการวัดมาตรฐานของ บี จี ได้เป็นอย่างดีส่วนตัวเขาก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อแสดงเห็นว่า บี จี มีศักยภาพมากแค่ไหนขอบคุณทุกคนที่มาดูเกมที่สำคัญแบบนี้พรุ่งนี้จะแสดงเห็นว่า บี จี เวลาเจอดอร์ทมุนด์จะสู้อย่างสุดใจแน่นอนนะครับ นี่ทางฝั่ง บี จี ส่วนทางฝั่งดอร์ทมุนด์เขาก็ตื่นเต้นนะครับที่จะได้ลงสนามที่ประเทศไทยแล้วเขาบอกว่ามาทัวร์เอเชียเนี่ยทีมจากเอเชียมีคุณภาพนี่จะเป็นประสบการณ์ที่ดีของดอร์ทมุนด์ดูกันได้เลยนะครับสนุกอ่ะอยากเห็นเหมือนกันนะครับว่า บี จี ของเรามาเจอกับทีมระดับรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ยเราจะสู้ได้สนุกแค่ไหนและอยากจะเห็นว่า บี จี จะใช้ใครเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงบ้างเพราะผมเชื่อเลยว่า สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมนี้มันก็จะเป็นกำลังหลักของ บี จี ที่จะใช้ในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับผลแพ้ชนะเป็นอีกหนึ่งเรื่องมันอุ่นเครื่อง pre-season แต่ผมเชื่อว่าแฟนบอลเนี่ยคงอยากเห็นวิธีการเล่นของ บี จี ที่มันดีขึ้นกว่าฤดูกาลที่ผ่านมา ก็รอติดตามสนุก และอย่างบัตรเข้าชมเกมนี้ถูกจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับแฟนบอลมากันเต็มแน่นอนไม่ใช่แค่แฟนบอล บี จี อ่ะเพราะว่าแฟนบอลทีมอื่นก็มาดูเพราะว่ามันเกมอุ่นเครื่องคุณภาพและแฟนบอลดอร์ทมุนด์ก็ไปชมกันเยอะนะครับย้ำอีกครั้งนะครับวันนี้สองทุ่มถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube บี จี ติดตามรับชมกันเชื่อว่าสนุกสุดมันแน่นอนเลยนะครับเจอผมได้ที่สนามเหมือนเดิมอ่ามันแน่นอนนะครับคิดว่าใครชนะลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อย จากนั้นคลิปนี้นะครับทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โห ฟอร์มการเล่นฮอตจริงๆนะครับในเกมอุ่นเครื่องสองเกมก่อนหน้านี้เนี่ยอุ่นเครื่องเอาชนะนครศรียูไนเต็ดไปสี่ต่อสาม ชนะพนมเปญคาวเนี่ย ห้าหนึ่ง และล่าสุดพวกเขาเนี่ยอุ่นเครื่องเจอกับนครราชสีมาทีมในไทยลีกด้วยกันเนี่ย ปรากฏว่าบุรีรัมย์นะครับชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์เป็นการ pre-season ที่ยอดเยี่ยมของบุรีรัมย์โดยเฉพาะเกมรุกนะครับสามนัดกดคู่ต่อสู้ไปสิบสี่ประตูพูดง่ายๆว่าบุรีรัมย์พร้อมแล้วกับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงคือต้องยอมรับพวกเขาคือเต็งหนึ่งเพราะ squad ทีมเนี่ยลงตัวมากเอาพิธิวัฒน์มาเนี่ยเติมเต็มได้เลยนะครับ แล้วไหนจะมีพวกนักเตะต่างชาติที่ยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องอย่างมาทิอุสวากัส คิกอโมลาเอสอีกประตูอย่างนิวเอเทริส กองหลังอย่างยาโลโหตัวเยอะมากนะบวกกับตัวเก่าๆที่ยังคงมีมาตรฐานที่ดีอย่างมิสโซลี่คิสพิมดูเกา โอ้โห บุรีรัมย์แข็งแกร่งจริงๆนะครับ ก็พร้อมแล้วสำหรับการที่จะลงเล่นในฤดูกาลใหม่ คืออยากเห็นบุรีรัมย์เล่น เอ เอฟ ซี Champions League Elite แหละ ว่าจะสู้กับทีมระดับท็อปเอเชียได้ดีแค่ไหนกับการเสริมมาขนาดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แต่ที่แน่เนี่ย เกมฤดูกาลนี้น่าจะหวือหวามากขึ้นกว่าเดิม แต่อุ่นเครื่องก็ประมาณนึง ต้องไปดูในเกมปีในเกมแข่งขันจริงๆ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่แน่แฟนบอลบุรีรัมย์น่าจะสบายใจเพราะเกมอุ่นเครื่องฟอร์มเขาโหดจริงๆนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยรวมไปถึงนะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่ เกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัทในเคสกาโนล่าบาร์อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ